เป็นรอยพระพุทธบาทนะครับ ตรงนี้นะครับ <coughs> ตรงนี้จุดลอดองค์พญานาคนะครับ ลอดลำตัวขององค์พญานาคนะครับ พญาอย่างพญานาค
นี่เงินเหรียญมาหน่อยมันสิได้นะ มันสิได้เป็นกระเป๋า เอาเป็นว่า เป็นเงิน เงิน
อันนี้ อดีตจะเป็นรอยพระพุทธบาท รอยพระพุทธบาท
เอาเหรียญเงินโชค
รอยพระพุทธบาท สาธุ ชีวิตลูกรุ่งเรื่องเจริญก้าวหน้าเด้อ องค์พ่อพญานาคเลย
เพิ่นบ่ให้ไปเด้อ เพิ่นว่าห้ามลงเด้อค่ะ
เพิ่นว่าห้ามลงในหั่น เพิ่นว่าห้ามลงในตรงเป็นบันไดครับ ห้ามลงไป ย่างข้ามไปได้อยู่ <coughs> ท่านเป็นรูปปั้นจระเข้ จระเข้ใหญ่
เขาเจ้าโยนเหรียญให้ลงให้ สองให้
ไม่ใช่นะ เบิ่งเด้อ จะมาเด้อ
นะครับ วัดห้วยหินแหบนะครับ
ว่า จะเอาที่ไหนมา จะร่ำจะรวย
อันนี้ก็มาสามคนนะครับ สามคนมาครอบครัว บ่เคยเข้ามาเบิ่งจักเทื่อนะครับ ได้ยินแต่เพิ่นว่า วัดศักดิ์สิทธิ์นะครับ วัดห้วยหินแหบนะครับ วัดศักดิ์สิทธิ์แล้วก็สวยงาม เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของอำเภอบึงโขงหลงนะครับ จังหวัดบึงกาฬของเฮานะครับ ก็เลยมีโอกาส ก็เลยแวะเข้ามานะครับ มันจักเหรียญแล้ว แล้วเอา มีจุด
เบิ่งห้างน่ะ เบิ่งห้างน่ะที่นี่เลย หนาหัวเลยนะ
นั่นแหละ เขาจะว่าเป็นหินงู หินพญานาคนะ เพิ่นมุด มุด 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 มุดลงฝุ่น จมลงฝุ่นเลยนะ
อันนี้เด้อ อันนี้เด้อ นี่เด้อ เลขสิถูกรางวัลที่ 1 บ่ งวดสิมาวันที่
โยน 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 โยน
วันที่ 1 เลยเนาะ วันที่ 1 ธันวา
โยนลงหลุมครับ โยนลงหลุม โยนเหรียญลงหลุม
ให้ลงหลุมมาเด้อ คันมีโชคมีลาภอีหลีก็ให้โปรดประสานลูกนำแน่ แซ่บ แสดงว่าบ่ได้ เดี๋ยว
ไปทาง